สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ อยากเปลี่ยนงานอยากเลื่อนขั้นต้องมูแบบใด โดยอ.นำเสขบุคคล อยากเปลี่ยนงานอยากเลื่อนขั้นอยากมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิต จะไปมูอย่างไร เพื่อให้เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันในชีวิต ได้ปู่พญายมราช ท่านเป็นเทวดาใจดีคอยดูแลมนุษย์ และจิตวิญญาณต่างๆหมั่นสวดมนต์ไหว้ พระถือศีลปฏิบัติธรรมอุทิศบุญกุศลถวายเป็นการบูชาแด่ท่านหากมีเรื่องเดือดร้อนใจ มีเหตุกับขันให้บนด้วยการถวายพระไตรจีวรหนึ่งชุดแล้วหมั่นสวดคาถาปู่พญายม สวดยิ่งมากเท่าไรใจ เป็นสมาธิยิ่งมากยิ่งดี จะส่งผลทำให้แรงอธิษฐานของคุณสำเร็จ ได้เร็วไวยิ่งขึ้นเทพเจ้าเฮ่งเจีย หรือไต่เสี่ยฮุกโจ้ ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ และชัยชนะเป็นคนขยันมาก ดังนั้นหากคุณไปกราบขอพรขอบุญวาสนาบารมีของพระองค์ให้ช่วย และเป็นคนดีมีความกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อพ่อแม่บิดามารดา จะยิ่งทำให้คุณสำเร็จในสิ่งที่อธิษฐานได้รวดเร็วว่องไวมากยิ่งขึ้น ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ